ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูจุฑามาศไทยสุชาติอีกเช่นเคยค่ะค่ะวันนี้เรามาพบกันในเรื่องพระบรมราโชวาทตอนที่สี่นะคะซึ่งเป็นตอนสุดท้ายสำหรับเรื่องนี้นะคะนะคะ และวันนี้คุณครูก็จะนำเรื่อง พระบรมราโชวาทนะคะในด้านคุณค่าที่ได้รับจากการอ่านพระบรมราโชวาทในรัชกาลที่ห้านะคะวันนี้เราก็จะได้รู้ถึง คุณค่าหนึ่งคือคุณค่าทางด้านเนื้อหาสองคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นะคะสามคุณค่าทางด้านสังคมและสุดท้ายนะคะคุณครูก็จะมาพูดถึงข้อคิดที่ได้รับจากเรื่องพระบรมราโชวาทนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เอาละค่ะเรามาดูคุณค่าด้านแรกเลยนะคะคือคุณค่าด้านที่หนึ่งนะคะคือคุณค่าด้านเนื้อหานั่นเองค่ะ พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะทรงพระราชนิพนธ์เรื่องพระบรมราโชวาทนะคะก็เพื่อพระราชทานแก่พระเจ้าลูกยาเธอทั้งสี่พระองค์นะคะพระเจ้าลูกยาเธอทั้งสี่พระองค์นั้นคือองค์แรกก็คือพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์นะคะหรือกรมพระจันทบุรีนฤนาถนะคะองค์ที่สองคือพระองค์เจ้าระพีพัฒนศักดิ์ นะคะกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะคะองค์ที่สามพระองค์เจ้าประวิตร วัฒโนดมนะคะกรมหลวงปราจินกิติบดีและองค์ที่สี่คือพระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดชนะคะก็คือกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชนะคะ ค่ะพระองค์ท่านก็ได้ ได้ แต่งเรื่องนี้ขึ้นมานะคะพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ขึ้นมาก็เมื่อคราวที่พระราชโอรสทั้งสี่นะคะไปศึกษาวิชาการณต่างประเทศนะคะพระองค์ก็เลยพระราชทานนะคะข้อคิดคำแนะนำนะคะสั่งสอนให้พระราชโอรสทั้งสี่นะคะได้ประพฤติตามพระราชโอวาทดังนี้นะคะคือหนึ่งนะคะการไปเรียนครั้งนี้ให้ตั้งใจศึกษาวิชาความรู้อย่างเดียวนะคะไม่ควรไปเปิดเผยหรือเผยแพร่เกียรติยศชื่อเสียงนะคะแล้วก็ไม่ควรประกาศว่าเป็นเจ้านะคะเพราะการไว้ยศนั้นจะทำให้วางตัวลำบาก จะต้องรักษายศศักดิ์จึงควรประพฤติตนเยี่ยงสามัญชนทั่วไปนะคะข้อที่สองคือ เงินที่ใช้สอยในการศึกษาเล่าเรียนนั้นเป็นเงินพระคลังข้างที่นะคะทั้งนี้เพราะว่าพระองค์มีพระราชโอรสมาก จึงทรงเห็นว่าการใช้เงินแผ่นดินนะคะในการส่งพระราชโอรสไปศึกษาเล่าเรียนจึงทำให้ พ้นการครหาทั้งปวงได้อันนี้ก็หมายความว่าเงินที่พระองค์ ส่งลูกไปศึกษานะคะส่งพระโอรสไปศึกษานั้นก็ได้ใช้เงินพระคลังข้างข้างที่นั่นเองนะคะต่อมานะคะคุณค่าด้านเนื้อหาอีกเช่นเคยนะคะคือข้อสามนะคะข้อสามก็คือขอให้ตระหนักว่าถึงเกิดมาเป็นลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็มิใช่ว่าจะฝักใฝ่แต่ความสุขความสบายจึงขอให้มีความอุตสาหะใฝ่ใจศึกษาเล่าเรียนอันนี้ก็หมายถึงว่าพระองค์ท่านต้องการที่จะให้ลูกในขณะที่ไปศึกษาณต่างประเทศนั้นก็ให้มีความอุตสาหะขยันขันแข็งนะคะตั้งใจเรียนนั่นเองนะคะข้อสี่อย่าคิดว่าตนเป็นลูกเจ้าแผ่นดิน มีอำนาจยิ่งใหญ่ จะมาทำเกะกะระรานไม่เกรงกลัวผู้ใดไม่พระองค์ต้องการให้พระโอรสมีความอ่อนน้อมว่านอนสอนง่ายให้ประพฤติให้ดีอยู่เสมอถ้าทำผิดให้ลงโทษทันทีอันนี้ก็พระองค์ต้องการที่จะให้ลูกเนี่ยอย่าคิดว่าตัวเองนี้เป็นลูกของเจ้าของแผ่นดินนะคะ ให้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะว่านอนสอนง่ายแล้วก็ให้ประพฤติตนเนี่ยให้เป็นคนดีนะคะ แล้วก็ถ้าทำผิดคนไหนทำผิดก็จะให้ลงโทษทันทีนะคะข้อที่ห้าเงินทองที่ใช้สอยขอให้ประหยัดอย่าทำใจโต ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายถ้าใครเป็นหนี้กลับมา พระองค์จะไม่ยอมใช้ให้หากจะใช้ก็ต้องได้รับการลงโทษเป็นการประกันมั่นใจว่าก่อนว่าจะไม่กลับไปทำอีกอันนี้ก็คือ เป็น คำสั่งสอนนะคะก็คือสอนไม่ให้ลูกใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายนั่นเองนะคะ ค่ะคุณค่าด้านเนื้อหานะคะข้อที่หกต่อเลยนะคะข้อที่หกก็คือวิชาที่ออกไปศึกษาเล่าเรียนนะคะต้องเรียนภาษาไทยให้ได้สอง นะ ต้องเรียนภาษาให้ได้สองในสามนะคะจากภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษและภาษาเยอรมันนะคะแต่ที่สำคัญนะคะพระองค์ท่านบอกว่าห้ามลืมภาษาไทยโดยเด็ดขาดและสุดท้ายนะคะข้อที่เจ็ดการเล่าเรียนทั้งปวงนะคะพระราชโอรสนะพระองค์ได้รับ มอบธุระสิทธิ์ก็คือธุระสิทธิ์ขาดเนี่ยให้กับกรมหมื่นเทววงศ์นะคะโลปการนะคะแล้วก็มีราชทูตเป็นธุระดูแลถ้ามีปัญหาหรือต้องการปรึกษาเนี่ยก็ให้สอบถามได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นคุณค่าทางด้านเนื้อหาของพระบรมราโชวาทนั่นเองค่ะ เอาละค่ะต่อมาเรามาดูคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์กันบ้างนะคะพระองค์ใช้เทศนาโวหารโดยใช้สำนวนง่ายๆตรงไปตรงมาดังเช่นขอจดหมายคำสั่งตามประสงค์ให้แก่ลูกบรรดาซึ่งจะให้ออกไปเรียนหนังสือในประเทศยุโรปจงประพฤติตามโอวาทที่จะกล่าวต่อไปนี้นะคะ การซึ่งจะออกไปเรียนหนังสือครั้งนี้มีความประสงค์มุ่งหมายแต่จะให้ได้วิชาความรู้อย่างเดียวไม่มั่นหมายจะให้เป็นเกียรติยศชื่อเสียง ค่ะ ต่อมาคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์เกี่ยวกับการเปรียบเทียบนะคะ ก็คือความประพฤติคนที่อยู่นิ่งๆ โดยไม่ทำการสิ่งใดนะคะ เพื่อกระตุ้นเตือนให้ผู้ฟังเกิดแรงบันดาลใจมีมานะที่จะหมั่นศึกษาหาความรู้ ดังเช่น ถ้าจะถือว่าเกิดมาเป็นเจ้านายแล้วนิ่งๆอยู่ตลอดชีวิตก็สบาย ดังนั้นจะไม่ผิดอันใดกับสัตว์เดรัจฉานอย่างเลวนัก นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณค่าทางด้านวรรณศิลป์อีก อีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกบทความหนึ่ง อีกข้อความหนึ่งนะคะ คือการใช้ภาพพจน์เปรียบเทียบให้เกิดจินตภาพนะคะ ดังเช่น ชีวิตสังขารของมนุษย์ไม่ยั่งยืนยาวเหมือนเหล็กเหมือนศิลา ถึงโดยว่าจะมีพ่ออยู่ในขณะหนึ่ง ก็คงจะมีเวลาที่ไม่มีได้ขณะหนึ่งเป็นแน่แท้ ถ้าประพฤติความชั่วแต่ ในเวลามีพ่ออยู่แล้ว ความชั่วนั้นควรปรากฏเป็นโทษติดตัวเหมือนเงาตามหลังอยู่ไม่ขาด นะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการใช้ภาพพจน์นั่นเองค่ะ นะคะ ทีนี้ คุณค่าทางด้านวรรณศิลป์อีกอันหนึ่งนะคะ พระองค์จะทรงโน้มน้าวใจโดยทรงใช้ทรงชี้ให้เห็นข้อคิดข้อดีนะคะ แล้วก็ข้อเสียเปรียบเทียบกันนะคะ เช่น ถ้าเป็นเจ้านายแล้วต้องรักษายศศักดิ์ในกิจการทั้งปวงที่จะทำทุกอย่าง เป็นเครื่องล่อตาล่อหูคนทั้งปวงที่จะพอใจดูพอใจฟัง จะทำอันใดก็จะแพงกว่าคนสามัญ เพราะเขาถือว่ามั่งมีเป็นการเปลืองทรัพย์ในที่ไม่สมควรจะเปลือง เพราะเหตุว่าจะเป็นเจ้าหรือจะเป็นไพร่ก็ดี เมื่ออยู่ในประเทศที่ไม่ใช่บ้านเมืองของตัวก็จะมีอำนาจที่จะฤทธิ์ก็จะไม่มีอำนาจ ที่จะทำฤทธิเดชอันใด ผิดกับคนสามัญได้ จะมีประโยชน์อยู่นิดนึงแต่เพียงเข้าที่ประชุมสูงๆได้ แต่ถ้าเป็นลูกของผู้มีตระกูลสูงนะคะ เป็นผู้ที่มีตระกูลก็จะ เข้าที่ประชุมสูงๆได้เท่ากันกับเป็นเจ้านายนั่นเอง ค่ะ เรามาดูคุณค่าทางด้านสังคมกันบ้างนะคะ สะท้อนให้เห็นว่าสมัยแต่เดิมนั้น บุตรของท่านผู้มีบรรดาศักดิ์ทั้งหลาย จะหาช่องทางรับราชการยาก เพราะเป็นผู้มีวาสนาก็จะต้องแต่งตั้งให้ได้รับตำแหน่งใหญ่โต สมฐานะ แต่ถึงตำแหน่งจะใหญ่โตความรู้ความสามารถต้องถึงด้วย ดังคำสอนในพระบรมราโชวาทว่า เจ้านายจะเป็นผู้ได้ทำราชการ มีชื่อเสียงดี ก็อาศัยได้แต่สติปัญญาความรู้และความเพียรของตัว เพราะฉะนั้นจงอุตสาหะเล่าเรียนด้วยความเพียรอย่างยิ่ง อันนี้ เป็นคำสอนของรัชกาลที่ห้านะคะ ที่ได้สอนราชโอรสทั้งสี่พระองค์นะคะ ค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะ สะท้อนให้เห็นว่าฝรั่งแต่ก่อนนั้นมั่งมีนะคะ มีเงินใช้กันเยอะๆนั้น ได้จากการได้ดอกเบี้ย สมัยก่อนนั้นไม่สอนบุตรให้อวดมั่งอวดมี ทำเทียบเทียมกับผู้ดีฝรั่ง ให้ใช้เงินอย่างประหยัด มีเงินใช้เฉพาะแต่ที่จะรักษาความสุขของตนพอสมควร ดังคำสอนในพระบรมราโชวาทว่า ตั้งใจอยู่เสมอว่า ตัวเป็นคนจน มีเงินใช้เฉพาะแต่ที่จะรักษาความสุขของตนพอสมควร ดังไม่มั่งมีเหมือนผู้ดี ฝรั่งที่เขาสืบสกุลกันมาได้ด้วยดอกเบี้ย อย่าอวดมั่ง อวดมีเทียบเทียมเขาให้ฟุ้งซ่านไปเป็นอันขาด อันนี้เป็นคำสอนของรัชกาลที่ห้าค่ะ เรามาดูคุณค่าทางด้านสังคมอีกอันหนึ่งนะคะ สมัยก่อนการให้ความรู้นั้นถือว่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทอง เพราะเป็นของติดตัวไม่เสื่อมสูญนะคะ พระองค์ท่านก็เลยได้สอนในคำสอนในพระบรมราโชวาทไว้ว่า การซึ่งให้มีโอกาสและให้ทุนทรัพย์ ซึ่งจะได้เล่าเรียนวิชานี้ เป็นหลักทรัพย์มรดกอันประเสริฐดีกว่าทรัพย์สินเงินทองอื่นๆด้วยเป็นของติดตัวอยู่ได้ ไม่มีอันตรายที่จะเสื่อมสูญ เหมือนหนึ่งได้แบ่งทรัพย์มรดกให้แก่ลูกๆเสมอๆกันทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำสอนในพระบรมราโชวาทรัชกาลที่ห้านะคะ อีกบทหนึ่งนั่นเองค่ะ เอาละค่ะนักเรียนเรามาดูข้อคิดที่ได้รับนะคะ จากเรื่องการอ่านการเรียนนะคะ พระบรมราโชวาทกันบ้างนะคะ ข้อคิดที่จะได้รับนะคะ ที่ครูสรุปมาให้นักเรียนนะคะ ข้อหนึ่ง คนเราควรอุตสาหะเล่าเรียนด้วยความเพียร เพื่อนำความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาตินะคะ สอง ให้เป็นคนว่าง่ายสอนง่าย อย่ามีทิฏฐิในทางที่ผิด สาม รู้จักใช้เงินอย่างคุ้มค่าโดยเฉพาะ สี่ ต้องศึกษาเล่าเรียนด้วยวิริยะอุตสาหะ และห้า ควรรักภาษาไทย เพราะภาษาไทยแสดงถึงความเป็นชาติและเอกราชของไทยนะคะ อันนี้ข้อคิดจากเรื่องพระบรมราโชวาทนะคะ ถ้านักเรียนลองอ่านแล้วก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนจะได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า ใช้เงินอย่างคุ้มค่าทีเดียวเลยค่ะ